สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมได้มาส่งมอบรถตัดหญ้าที่ จังหวัดราชบุรีนะครับ อำเภอปากท่อครับ ก็เวลานี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กำลังมาลองตัดหญ้าครับ เดี๋ยวลองไปชมกันใกล้ๆครับ อันนี้รถใหม่นะครับ ก็ฟาร์มงัวแห่งนี้มีงัวอยู่แปดสิบตัวนะครับ นี่ครับ เจ้าของกำลังเช็คหญ้าว่าการตัดหญ้าว่าขัดหรือไม่ขัดนะครับ นะผมใช้ระยะเดินทางมาที่นี่หกชั่วโมงนะครับ เพื่อมาติดตั้งให้กับ เกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเหมือนกันนะครับ ก็ท่านก็เป็นตำรวจนะครับ ก็เป็นตำรวจทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ก็เป็นเจ้าของฟาร์ม งัวด้วยนะครับ ครับนี่นะครับ ก็รถโครงนี้ เขาไม่มี รถเบรกนะครับ หมายถึงว่า ไม่มีการเบรกเลี้ยวนะครับ ใช้คนโหนเอา นะครับ ผมถามเจ้าของว่าตัดได้ไหม เจ้าของบอกตัดได้ครับสบายครับเพราะเคยไถนาอยู่แล้วครับ ก็จะใช้วิธีตัดวนเอานะครับเนี่ยครับ เจ้าของ เป็นตำรวจอยู่นะครับเนี่ยฮะ ครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับ
ขึ้นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเพราะว่าทุกปีเนี่ย ว่าจะ อ๋อ ขึ้นแล้ว
นี่ครับเจ้าของกำลัง
เนี่ยคือแบบ
ดูการตัดหญ้านะครับ
นี่ไม่เสมอกันครับ ข้างเนี้ยสูง เรายากขึ้น
ใช้วิธีการตัดวนเอานะครับ จะเห็นว่าเป็นรถรุ่นเก่าโค้งเก่านะครับ
พี่เดี๋ยววน
นี่นะครับท่านตำรวจก็ลองตัดเองนะครับเจ้าของแปลง เจ้าของงัวแปดสิบตัวนะครับ นะฮะจะเห็นว่า รถรุ่นนี้ไม่มี เบรกนะครับ พอใจไหมพี่รถตัดหญ้าครับ
โอ้ พอใจมากเลยครับเยี่ยมเลย
ก็เมื่อเมื่อก่อนพี่ตัดแบบไหนฮะลองอธิบายให้
เมื่อก่อนก็ใช้เป็นเป็นเครื่องวีใช้คนตัดเครื่องเครื่องเครื่องสะพายอ่ะ
เครื่อง เครื่องตัดหญ้าเอวอ่อนเนาะ
อ่าใช่ใช่แบบนั้น
ที่รู้จักกันเอวอ่อนนะครับครับ
ใช่ใช่เป็นแบบนั้น
ครับ แล้วตัดเองหรือจ้างเขาตัด
ก็จ้างตัดฮะ
จ้างตัด
จ้างจัด
แล้วเสียค่าตัดเยอะไหมพี่
โอ้โห มันเหมา ตรงนี้ สิบหกสิบเจ็ดไร่เนี่ยเหมาทิ้งก็ประมาณแปดพันถึงหมื่น
ค่าตัดนะฮะ
ค่าตัด
โอ
ซึ่ง้ผมมองแล้วไม่คุ้มเราก็ต้องเราพอตัดเสร็จปุ๊บเราตากแห้งตอนนั้นเราก็จะทำเป็นหญ้าแห้งด้วย
ครับ
เราก็มาอัดก้อนก้อนอีกจ้างเขาอัดอีกสองบาท
อืม
อืมแล้วก็
ก็เลยเสียเสียทั้งค่าตัด
ค่าอัดอีก
เสียทั้งค่าอัด
อ่าแต่ค่าตัดนะผมดูแล้วไม่คุ้ม
ครับครับค่าตัดถือว่าสูงเนาะ
สูงสูง
ครับ
ก็เลยผมก็เลยแบบ
ก็งัวงัวมีอยู่ประมาณกี่ตัวฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดสิบครับ
แปดสิบตัว
แปดสิบตัว
แล้วปลูกหญ้าทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
อ่าแปลงนี้ปลูกอยู่ประมาณสิบแปดไร่
สิบแปดไร่
อ่าสิบแปดไร่
สิบแปดไร่ที่เห็นปลายปลายนู่นนะพี่เนาะขาวขาวขาวนู่นนะครับ
ครับครับสุด ใช่ใช่รั้วขาวๆสุดๆนั่นเลยฮะ
ครับนู่นนะครับ
ครับ
งัวแปดสิบตัวเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นปล่อย
ปล่อยฝูง
ปล่อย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 แปลงนี้
ปล่อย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 แปลงอ่าปล่อยแปลง
อ๋อปล่อยแปลงนี้
อ่า
มันเป็นหญ้าแพงโกล่าเนาะ
หญ้าพังกะล่าเดิมๆเราเราปลูกพังกะล่าอยู่แล้วครับ
ครับ อืม ก็ คือตัวตัวนู้นเป็นเป็นโครงรุ่นเก่านะพี่เนาะ
ใช่คนเก่าใช่ครับครับ
ที่ตัดอยู่นู่นนะครับ เป็นโครงรุ่นเก่าไม่ไม่มีเบรก
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเบรกใช้โหนเหนื่อยหน่อยเนาะ
อ่าไม่มี ใช่ครับโหนะ
ครับถ้ามีเบรกมันจะสะดวกสบายกว่านี้
ครับครับคนตัดก็จะ
ครับแต่อันนี้เราอาศัยว่าเรามีรถของเราอยู่แล้ว
ใช่มีรถมีเครื่องมีทุกอย่างอยู่แล้วก็เลยเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะก็แค่ ไอตัวตัดอย่างเดียว
อืมก็เหมือนสั่งตัวตัดผมมาต่อเนาะมาติดให้
ใช่ครับ อ่า
ก็ถือว่าพอใจผลงานเนาะ
อ่าพอใจนะครับน่าจะเจ้าแรกของจังหวัดราชบุรีด้วยเนี่ย
โอเค มีปัญหาอะไรก็โทรสอบถามก็ได้นะครับพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับก็นี่นะครับแปลงหญ้านะครับ ก็พี่เป็นตำรวจเนาะ
ครับ
ครับครับเป็นตำรวจรับราชการอยู่ไหนฮะ
อ่า อ่าอยู่สอนอปทุมวันครับ
โอ้กรุงเทพเรานี่เนาะ
ครับครับกรุงเทพ
ครับ ก็วันนี้วันนี้คือออกเวร
ออกเวรมา
เพื่อมามารับผมรับของเนาะ
ใช่ ครับครับครับ
ครับมารับของก็มาติดตั้ง
อ่าฮะ ครับ
ก็เป็นเจ้าของฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ทำงานเป็นตำรวจนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ ดูแลฟาร์มไปด้วยเนาะ
ครับก็จะใช้เวลาวันหยุดออกเวรเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยมีเวลาเราก็ลงมา
เข้ามาดูแลฟาร์ม
เข้ามาดูแล
ครับบริหารเนาะ
อ่าก็
งัวนี่เราเป็น งัวพันธุ์อะไรบ้างฮะลองอธิบาย
อ่าวัวที่เราเลี้ยงอยู่นั่นมันมีอยู่ ตอนนี้ก็มีอยู่สามสายพันธุ์
ครับ
สายสายพันธุ์ก็มี บราห์มัน ชาวเล่
อ่า
แล้วก็วัวพื้นเมืองก็คือวัวไทยเรานี่แหละ
ครับ
แต่วัวไทยเราเนี่ยก็คือจะเป็นวัววัววัวลานวัววิ่งแข่งอ่ะ
งัววิ่งแข่ง
อ่า
อ๋ออย่างที่เราคุยคุยกันเมื่อกี้เนาะ
วิ่งแข่ง อ่าวิ่งลานวิ่งแข่งกันตรงเนี้ย
อืม
แล้ว
แล้วพวกชาโลเล่พี่
ชาวเล่เราก็ผมจะเลี้ยงเป็นเป็น
เป็นขุนหรือว่ายังไง
อ่าเป็นแม่พันธุ์แล้วลูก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 เกิดมาแล้วผมก็เอามาขุนเอง
อ๋อแม่พันธุ์ด้วย อืม
อืมเอ่อผสม
มาขุนที่ที่ขุนนี่มีหัวอาหารเพิ่มไหมหรือว่าเป็นหญ้าอย่างเดียว
ก็เป็นหญ้าแล้วแล้วหัวอาหารก็มีมีเสริมบ้าง
อืม
อ่ามีเสริมมีเสริม
มีเสริมบ้าง
อ่ามีเสริมบ้างก็
ครับ
เน้นเน้นไปทางเรื่องหญ้ามากกว่า
อ๋อก็
เราก็เลยต้องต้องมีแปลงหญ้าไว้
ครับมีมีรถแบบนี้ก็ถือว่า
ก็
เบาแรงได้เยอะ
เบาได้เยอะฮะแต่ก่อนเราใช้เครื่องเอวออนตัด
ครับ แล้วตัดไม่ไหว
ไม่ไหวฮะ
ครับ
เราเราทำเองเราทำไม่ได้อยู่แล้วเราต้องจ้างคน จ้างคนตัดเนี่ยมันไม่คุ้มผมดูแล้วไม่คุ้ม
อืม ไม่ต้นทุนสูง
ต้นทุนสูงมาก
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยสมมติว่า ปีหนึ่งเนี่ย ผม ตัดก็น่าจะ ถ้าจะทำเป็นหญ้าหญ้าหญ้าอัดด้วยนะผมว่าน่าจะสามรอบ
อืม
สามรอบต่อหนึ่งปีแล้วรอบหนึ่งแล้วรอบละหมื่นเนี่ยตกไปสามหมื่นแล้ว
สามหมื่นแล้วเนาะ
กับตัวตัดตัวนี้ผมว่าทีเดียวจบเลยใช้ได้ตลอดก็เลยคุ้ม
อ๋อ นี่ครับปัญหาพวกนี้ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ไม่มีอะไรมากฮะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งได้ดูแล้วได้เยอะตัดได้
ได้เยอะครับได้เยอะ
อ่าเยอะเยอะมากหลายไร่
ก็ขอบคุณ คุณพี่พี่ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่ออ่า ดาวตำรวจสนมีชวีอ่าอยู่อ่า
อ๋อเนี่ยครับเจ้าของฟาร์มงัว
ครับครับ
ที่ราชบุรีนะครับอำเภอปากท่อ
ครับ ครับ
ก็ ขอบคุณคุณพี่มากนะครับ
ครับผมครับ
ครับก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ